นายกเผยเมียนมานำเครื่องลงจอดสนามบินแม่สอดขออนุญาต ถูกต้องยันไม่ได้ขนอาวุธหรือกำลังพล นายกเผยเมียนมานำเครื่องลงจอดสนามบินแม่สอดขออนุญาต ถูกต้องยันไม่ได้ขนอาวุธหรือกำลังพลย้ำไทยให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนหวังเมียนมาเกิดความสงบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เครื่องบินโดยสารจากเมียนมาจำนวนหนึ่งลำได้ลงจอดที่ท่าอากาศยานนาชาติแสมก่อนบินกลับประเทศเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาว่าได้รับรายงานจากนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วซึ่งเป็นไปตามที่นายจักรพงษ์ได้ชี้แจงไปว่าเป็นการขนย้ายพลเรือนตามปกติไม่ได้มีการขนส่งทางการทหาร และมีการขออนุมัติอย่างถูกต้องตามกระบวนการทุกอย่างไม่ได้เป็นการขนอาวุธหรือทหารเมื่อถามย้ำว่ากระทรวงกลาโหมของเราได้มีการประสานกันอย่างถูกต้องตามขั้นตอนแล้วใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนส่วนการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ เก้า เมษายน นั้นเรื่องนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งส่วนเรื่องใหญ่ที่เรียกประชุมคือเรื่องภายในเมียนมาจึงได้เชิญนายปานปรีพหิทานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกรวมทั้งที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศเพื่อกำหนดทิศทางให้ไปในทิศทางเดียวกันผู้สื่อข่าวถามว่าไทยและเมียนมามีชายแดนติดต่อกันยาวได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับหากมีประชาชนจากฝั่งเมียนมาทะลักเข้ามาในประเทศไทยจากการสู้รบหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องการบริหารจัดการที่เป็นเอกภาพชายแดนไทยเมียนมามีเขตติดติดต่อกันประมาณ สองพัน กิโลเมตรอีกทั้งเมียนมาเองก็มีประชากรเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคนเท่ากับเราความประสงค์ของรัฐบาลไทยมีความชัดเจนว่าอยากให้เมียนมาเกิดความสงบเป็นหนึ่งเดียวกันก้าวหน้าไป และเจริญเติบโตก้าวหน้าไปตามศักยภาพที่มีอยากให้เกิดสันติภาพเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไทยอยากให้มีสันติภาพเกิดขึ้นในเมียนมาผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าหากมีการทะลักเข้ามาของเมียนมาแผนรองรับของเราคืออะไรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่การทะลักเข้ามา และที่ได้รับรายงานที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรถามต่อว่าที่ผ่านมาไทยถูกมองเรื่องของสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะการส่งกลับผู้อพยพเรื่องนี้มีแผนเตรียมการไว้อย่างไรบ้างนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าอย่าเพิ่งไปคาดเดาเพราะยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ยืนยันว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนให้ความสำคัญกับเรื่องความสงบและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ด้านนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าเรื่องเครื่องบินเมียนมาที่เป็นข่าวได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเรื่องการขอนำเครื่องบินพลเรือนมาลงเพื่อขนสิ่งของพลเรือนไม่ได้มีการขนกำลังทหารหรืออาวุธหรือการขอลี้ภัยตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดเป็นเรื่องคำขอทางการทูตเพื่อนำเครื่องบินพลเรือนมาขนย้ายสิ่งของทางการทูต ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติครับ